เหตุให้สำเร็จความปรารถนา ภพภูมิหน้า สองร้อยห้าสิบหก ภิกษุทั้งหลาย เราจะแสดงเหตุสำเร็จความปรารถนาแก่เธอทั้งหลาย พวกเธอจงฟัง เหตุสำเร็จความปรารถนานั้นจงทำในใจให้ดี เราจะกล่าว ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้ประกอบด้วยศรัทธา ศีล สุตะ จาคะ ปัญญา เธอมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า โอ้หนอ เราเมื่อตายไปแล้ว พึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งกษัตริย์มหาศาลเถิด ดังนี้ก็มี ว่า โอ้หนอ เราเมื่อตายไปแล้ว พึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งพราหมณ์มหาศาลเถิด ดังนี้ก็มี ว่า โอ้หนอ เราเมื่อตายไปแล้ว พึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งคหบดีมหาศาลเถิด ดังนี้ก็มี เธอจึงตั้งจิตนั้น อธิษฐานจิตนั้น เจริญจิตนั้น ความปรารถนาและวิหารธรรมเหล่านั้น อันเธอเจริญแล้วอย่างนี้ ทำให้มากแล้วอย่างนี้ ย่อมเป็นไปเพื่อความสำเร็จในภาวะนั้นๆ ภิกษุทั้งหลาย ประการอื่นยังมีอีก ภิกษุเป็นผู้ประกอบด้วยศรัทธา ศีล สุตะ จาคะ เธอได้ฟังมาว่า เทวดาชั้นจาตุมหาราชิกา มีอายุยืน มีวรรณะ มากด้วยความสุข เธอมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า โอ้หนอ เราเมื่อตายไปแล้ว พึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกาเถิด เธอจึงตั้งจิตนั้น อธิษฐานจิตนั้น เจริญจิตนั้น ความปรารถนาและวิหารธรรมเหล่านั้น อันเธอ อันเธอเจริญแล้วอย่างนี้ ทำให้มากแล้วอย่างนี้ ย่อมเป็นไปเพื่อความสำเร็จในภาวะนั้นๆ ภิกษุทั้งหลาย ประการอื่นยังมีอีก ภิกษุเป็นผู้ประกอบด้วยศรัทธา ศีล สุตะ จาคะ ปัญญา เธอได้ฟังมาว่า เทวดาชั้นดาวดึงส์ เทวดาชั้นยามา เทวดาชั้นดุสิต เทวดาชั้นนิมมานรดี เทวดาชั้นประนิมมิตสวัสดี มีอายุยืน มีวรรณะ มากด้วยความสุข เธอมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า โอ้หนอ เราเมื่อตายไปแล้ว พึงเข้าถึงความเป็นสหาย แห่งเทวดาชั้นประนิมิตสวัสดีเถิด เธอจึงตั้งจิตนั้น อธิษฐานจิตนั้น เจริญจิตนั้น ความปรารถนาและวิหารธรรมเหล่านั้น อันเธอเจริญแล้วอย่างนี้ ทำให้มากแล้วอย่างนี้ ย่อมเป็นไปเพื่อความสำเร็จในภาวะนั้นๆ ภิกษุทั้งหลาย ประการอื่นยังมีอีก ภิกษุเป็นผู้ประกอบด้วยศรัทธา ศีล สุตตะ จาคะ ปัญญา เธอได้ฟังมาว่า สหัสพรหมมีอายุยืน มีวรรณะ มากด้วยความสุข ภิกษุทั้งหลาย สหัสพรหมย่อมน้อมจิตแผ่ไปตลอดโลกธาตุพันหนึ่งอยู่ แม้สัตว์ทั้งหลายที่เกิดแล้ว ในสหัสพรหมนั้นก็น้อมจิตแผ่ไปอยู่ได้ เปรียบเหมือนบุรุษมีนัยตาดี วางมะขามป้อมผลหนึ่งในมือ แล้วพิจารณาดูได้ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย สหัสพรหมก็ฉันนั้นเหมือนกันแล ย่อมแผ่ ย่อมน้อมจิตแผ่ไปตลอดโลกธาตุพันหนึ่งอยู่ แม้สัตว์ทั้งหลายที่เกิดแล้ว ในสหัสพรหมนั้นก็น้อมจิตแผ่ไปอยู่ได้ เธอมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า โอ๋หนอ เราเมื่อตายไปแล้วพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งสหัสพรหมเถิด เธอจึงตั้งจิตอธิษฐาน เธอจึงตั้งจิตนั้น อธิษฐานจิตนั้น เจริญจิตนั้น ความปรารถนาและวิหารธรรมเหล่านั้น อันเธอเจริญแล้วอย่างนี้ ทำให้มากแล้วอย่างนี้ ย่อมเป็นไปเพื่อความสำเร็จในภาวะนั้นๆ ภิกษุทั้งหลาย ประการอื่นยังมีอีก ภิกษุเป็นผู้ประกอบด้วยศรัทธา ศีล สุตะ จาคะ ปัญญา เธอได้ฟังมาว่า ทวิสหพรหม ติสหพรหม จตุสหัสพรหม ปัญจสหัสพรหม มีอายุยืน มีวรรณะ มากด้วยความสุข ภิกษุทั้งหลาย ปัญจสหัสพรหมย่อมน้อมจิตแผ่ไปตลอดโลกธาตุห้าพันอยู่ แม้สัตว์ทั้งหลายที่เกิดแล้วในปัญจสหัสพรหมนั้น ก็น้อมจิตแผ่ไปอยู่ได้ เปรียบเหมือนบุรุษมีตาดี วางผลมะขามป้อมห้าผลในมือแล้ว พิจารณาดูได้ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย ปัญจสหัสพรหมก็ฉันนั้นเหมือนกันแล ย่อมน้อมจิตแผ่ไปสู่โลกธาตุห้าพันอยู่ แม้สัตว์ทั้งหลายที่เกิดแล้วในปัญจสหัสพรหมก็น้อมจิตแผ่ไปอยู่ได้ เธอมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า โอ๋หนอ เราเมื่อตายไปแล้วพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งปัญจสหัสพรหมเถิด เธอจึงตั้งจิตนั้น อธิษฐานจิตนั้น เจริญจิตนั้น ความปรารถนาและวิหารธรรมเหล่านั้น อันเธอเจริญแล้วอย่างนี้ ทำให้มากแล้วอย่างนี้ ย่อมเป็นไปเพื่อความสำเร็จในภาวะนั้นๆ ภิกษุทั้งหลาย ประการอื่นยังมีอีก ภิกษุเป็นผู้ประกอบด้วยศรัทธา ศีล สุตตะ จาคะ ปัญญา เธอได้ฟังมาว่า ทัสสสหพรหมมีอายุยืน มีวรรณะ มากด้วยความสุข ภิกษุทั้งหลาย ทัสสสหัสพรหมย่อมน้อมจิตแผ่ไปตลอด โลกธาตุหมื่นหนึ่งอยู่ แม้สัตว์ทั้งหลายที่เกิดแล้ว ในทัสสสหัสพรหมนั้นก็น้อมจิตแผ่ไปอยู่ได้เปรียบเหมือนแก้วไพฑูรย์ งามโชติช่วง แปดเหลี่ยมอันเขาเจียระไนดีแล้ว วางไว้บนผ้ากำพลเหลือง ย่อมส่องแสงเรืองไพโรจน์ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย ทัสสสหัสพรหมก็ฉันนั้นเหมือนกันแล ย่อมน้อมจิตแผ่ไปตลอดโลกธาตุหมื่นหนึ่งอยู่ แม้สัตว์ทั้งหลายที่เกิดแล้วในทัสสสหัสพรหมนั้น ก็น้อมจิตแผ่ไปอยู่ได้ เธอมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า โอ้หนอ เราเมื่อตายไปแล้วพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งทัสสสหัสพรหมเถิด เธอจึงตั้งจิตนั้น อธิษฐานจิตนั้น เจริญจิตนั้น ความปรารถนาและวิหารธรรมเหล่านั้น อันเธอเจริญแล้วอย่างนี้ ทำให้มากแล้วอย่างนี้ ย่อมเป็นไปเพื่อความสำเร็จในภาวะนั้นๆ ภิกษุทั้งหลาย ประการอื่นยังมีอีก ภิกษุเป็นผู้ประกอบด้วยศรัทธา ศีล สุตะ จาคะ ปัญญา เธอได้ฟังว่า ตสะตะสหพรหมมีอายุยืน มีวรรณะ มากด้วยความสุข ภิกษุทั้งหลาย สตะสหัสพรหมย่อมน้อมจิต แผ่ไปตลอด แผ่ไปตลอดโลกธาตุแสนหนึ่งอยู่ แม้สัตว์ทั้งหลายที่เกิดแล้วในสตะสหัสพรหมนั้น ก็น้อมจิตแผ่ไปอยู่ได้ เปรียบเหมือนแท่งทองชมพูนุชที่เขาหลอมด้วยความชำนาญดีในเบ้า ของช่างทองผู้ฉลาดแล้ว วางไว้บนผ้ากำพลสีเหลือง ย่อมส่องแสงเรืองไพโรจน์ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย สัตตสหัสพรหมก็ฉันนั้นเหมือนกันแล ย่อมน้อมจิตแผ่ไปตลอดโลกธาตุแสนหนึ่งอยู่ แม้สัตว์ทั้งหลายที่เกิดแล้วในสัตตสหัสพรหมนั้นก็น้อมจิตแผ่ไปได้ แผ่ไปอยู่ได้ เธอมีความปรารถนาอย่างนี้ โอ้หนอ เราเมื่อตายไปแล้ว พึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่ง สัตตสหัสสหพรหมเถิด เธอจึงตั้งจิตนั้น อธิษฐานจิตนั้น เจริญจิตนั้น ความปรารถนาและวิหารธรรมเหล่านั้น อันเธอเจริญแล้วอย่างนี้ ทำให้มากแล้วอย่างนี้ ย่อมเป็นไปเพื่อความสำเร็จในภาวะนั้นๆ ภิกษุทั้งหลาย ประการอื่นยังมีอีก ภิกษุเป็นผู้ประกอบด้วยศรัทธา ศีล สุตตะ จาคะ ปัญญา เธอได้ฟังมาว่า เทวดาชั้นอาภา เทวดาชั้นปริตตตาภา เทวดาชั้นอัปปมานาภา เทวดาชั้นอาภัสรา เทวดาชั้นสุภา เทวดาชั้นปริตตสุภา เทวดาชั้นอัปปมานสุภา เทวดาชั้นสุภกิหะ เทวดาชั้นเวหัปผลา เทวดาชั้นอวิหา เทวดาชั้นอัตตปา เทวดาชั้นทุทัสสา เทวดาชั้นทุทัสสี เทวดาชั้นอากนิฏกา มีอายุ มีวรรณะ มากด้วยความสุข เธอมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า โอ้หนอ เราเมื่อตายไปแล้ว พึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาชั้น อากนิฏฐาเถิด เธอจึงตั้งจิตนั้น อธิษฐานจิตนั้น เจริญจิตนั้น ความปรารถนาและวิหารธรรมเหล่านั้น อันเธอเจริญแล้วอย่างนี้ ทำให้มากแล้วอย่างนี้ ย่อมเป็นไปเพื่อความสำเร็จในภาวะนั้นๆ ภิกษุทั้งหลาย ประการอื่นยังมีอีก ภิกษุเป็นผู้ประกอบด้วยศรัทธา ศีล สุตะ จาคะ ปัญญา เธอได้ฟังมาว่า เทวดาผู้เข้าถึงอากาสานัญจายตนะภพ เทวดาผู้เข้าถึงวิญญาณัญจายตนะภพ เทวดาผู้เข้าถึงอากินจัญญายตนะภพ เทวดาผู้เข้าถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะภพ มีอายุยืน ดำรงอยู่นาน มากด้วยความสุข เธอมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า โอ้หนอ เราเมื่อตายไปแล้ว พึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดา ผู้เข้าถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะภพเถิด เธอจึงตั้งจิตนั้น อธิษฐานจิตนั้น เจริญจิตนั้น ความปรารถนาและวิหารธรรมเหล่านั้น อันเธอเจริญแล้วอย่างนี้ ทำให้มากแล้วอย่างนี้ ย่อมเป็นไปเพื่อความสำเร็จในภาวะนั้นๆ ภิกษุทั้งหลาย ประการอื่นยังมีอีก ภิกษุเป็นผู้ประกอบด้วยศรัทธา ศีล สุตตะ จาคะ ปัญญา เธอมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า โอ้หนอ เราพึงเข้าถึงเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะมิได้ เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงแล้วแลอยู่ เธอจึงเข้าถึงเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะไม่ได้ เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงแล้วแลอยู่ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุนี้ ย่อมไม่ไปเกิดณที่ใดๆ เอเสวันโตสุคติ ตถาคเตเอกันตคโตอภิปสันโน เลื่อมใสอย่างยิ่งในพระตถาคตจนถึงที่สุดโดยส่วนเดียวเท่านั้น